บทที่ 74 รู้ด้วยตนเอง เรื่องทั้งหมดที่ฉันอธิบายมานี้ ล้วนเป็นประสบการณ์ของฉัน ฉันบอกได้เท่าที่ฉันมีความสามารถในการบอก เพื่อให้เธอรู้ว่ามันเป็นอย่างไร จากนี้ไปเธอจะต้องหาวิธีไปสัมผัสกับมันด้วยตนเอง ความรู้ที่สมบูรณ์ที่สุด คือความรู้ที่เกิดจากการได้ไปสัมผัสด้วยตนเอง ความรู้ที่เกิดจากการบอกเล่าของคนอื่นนั้น ยังไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตอบ แต่ถ้าไม่มีความรู้จากท่าน ข้าพเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าไปสัมผัสนั้น มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องล่ะขอรับ แล้วพวกข้าพเจ้าจะมีสภาวะบรมสุขเช่นนี้ได้เมื่อไหร่หรือขอรับ อชิตะถาม ได้เดี๋ยวนี้ ทันทีที่เธอตัดสินใจเป็นพุทธะหรือเป็นจิตพระเจ้า พระพุทธเจ้าตอบ มันง่ายขนาดนั้นเลยขอรับ ข้าพเจ้าอุตส่าห์ดั้นด้นเดินทางตามหาพระองค์มาแรมปี เพื่อจะได้ค้นพบสัจธรรมที่ล้ำลึก ข้าพเจ้าคิดว่าพระองค์จะต้องมีวิธีการอะไร ที่สามารถพาพวกข้าเข้าสู่สภาวะนี้ได้ใช่ไหมขอรับ อุปสีวดาบสถาม ตราบใดที่เธอยังมีความเชื่อแบบนี้ เธอจะไม่มีวันเข้าใจสิ่งนี้ ความเชื่ออะไรหรือขอรับ อุปสีวดาบสถามต่อ เธอมีสองความเชื่อคือ 1. เธอเชื่อว่าสิ่งที่เธอแสวงหานี้จะต้องไม่ง่ายและจะต้องมีกรรมวิธีที่สลับซับซ้อน ซึ่งเป็นผลมาจากวิธีการเรียนรู้ที่ผ่านมาของเธอ จากการสอนแบบเป็นขั้นเป็นตอน หรือการรู้จากภายนอก ซึ่งนั่นเป็นกรรมวิธีที่เหล่าครูอาจารย์ที่ยังไม่ประจักษ์แจ้งใช้สอนพวกเธอ เพื่อที่จะทำให้เธอรู้สึกว่าที่เธอยังทำไม่ได้นั้นเป็นเพราะเธอยังใช้ความพยายามไม่มากพอ เธอยังอดทนไม่มากพอ เธอจึงยังไม่สำเร็จผล ซึ่งที่จริงคนที่สอนเธอนั้น เขาก็ยังไม่สำเร็จผลเหมือนกัน ข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้ว เสียงของพราหมณ์หนุ่มรูปงามวัยประมาณ 25 ปี โพร่งขึ้นมาท่ามกลางการสนทนา กัจจยนะ เจ้ารู้แล้วอย่างนั้นหรือ รู้ว่าอย่างไร ไหนลองบอกกับพวกข้าหน่อยสิ อุปสีวะหันไปถามพราหมณ์หนุ่ม ไม่เห็นจะยากเลยขอรับ มันยากตรงไหน กับแค่การรู้สึกว่าตัวเองเป็นพุทธะ ข้ากลับรู้สึกแปลกใจมากกว่าว่า ทำไมพวกท่านถึงยังไม่รู้สึก กัจจยนะพูด ทำไมเจ้าถึงแน่ใจว่าเจ้าสามารถเป็นพุทธะได้แล้ว มีอะไรเป็นเครื่องบ่งบอกหรือ อุปสีวะถามซ้ำ สิ่งที่บังเกิดแก่ข้าณบัดนี้คือ สภาวะแห่งความแน่ใจว่าข้าคือพุทธะ มันจึงทำให้ข้ามองเห็นสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป บัดนี้ข้าไม่เห็นท่านอุปสีวะดาบส เป็นท่านอุปสีวะดาบสอีกแล้ว ข้าไม่เห็นท่านปุณณกะดาบส เป็นท่านปุณณกะดาบสอีกแล้ว ข้าไม่เห็นคนรับใช้ของข้า เป็นคนรับใช้อีกแล้ว ข้าไม่เห็นคนที่เคยทำร้ายข้า เป็นศัตรูอีกแล้ว สิ่งที่ข้าเห็นตอนนี้คือ ทุกคนเป็นจิตวิญญาณที่จะมามีประสบการณ์ร่วมกัน เราทุกคนเป็นพี่เป็นน้อง เราทุกคนคือจิตพุทธะเหมือนเหมือนกัน ข้าพเจ้าเห็นคนที่เคยทำชั่วกับข้า เป็นผู้ที่มีพระคุณ และเสียสละมาเพื่อแสดงสิ่งชั่วร้ายนั้นต่อข้า บัดนี้ข้าไม่เห็นใครสูงกว่า ไม่เห็นใครต่ำกว่า ไม่เห็นใครดีกว่า ไม่เห็นใครเลวกว่า เพราะบัดนี้สายตาของข้าได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะข้าได้กลายเป็นพุทธะ เป็นจิตพระเจ้าไปแล้ว กัจจยนะพูด กัจจยนะ เธอรู้แล้วหนอ พระพุทธเจ้าพูด ข้ารู้แล้ว อชิตะดาบสโพร่งขึ้นมาเช่นกัน อชิตะ เธอรู้แล้วหนอ พระพุทธเจ้าพูด ข้าแต่สมณะผู้เจริญ ข้าขอถามว่า สิ่งที่พระองค์นำมาบอกแก่พวกข้านี้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์บนโลกนี้ มนุษย์บนโลกอื่นๆ รวมถึงวิญญาณบนพรหมโลก เขาจะรู้เรื่องราวเหล่านี้กันไหม?